สวัสดีพี่น้องคริสตชนทุกท่านนะครับวันอาทิตย์คิดถึงพระสัปดาห์ที่ 33 เทศกาลธรรมดา วันนี้พระวรสารจากท่านนบุญมาระโกนะครับ ได้พูดถึงการเสด็จกลับมาครั้งที่2ของพระเยซูเจ้ารวมทั้งบทอ่านที่1และบทอ่านที่2ก็เช่นเดียวกันหรือวันสิ้นพิภพวันสิ้นโลกอย่างที่เรารู้จักกัน เราจะเตรียมตัวอย่างไรเพื่อที่เราจะได้ไปถึงวันนั้นเรากลัวไหมหรือว่าเราดีใจที่จะได้ไปอยู่กับพระไวๆถ้าเรากลัวผมอยากจะลบภาพความกลัวของเราออกครับและก็ อธิบายให้ฟังว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะเดินทางบนโลกใบนี้เพื่อที่จะได้กลับไปอยู่กับพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งในสวรรค์ตลอดนิรันดร ไม่ใช่ว่าเราอยู่บนโลกนี้ตลอดไป เราจะทำไงก็ได้ให้เราอายุนานที่สุดเพื่อที่จะตายช้าที่สุดและยิ่งยุคสมัยนี้ เทคโนโลยีเริ่มค่อนข้างที่จะไปไกลทำให้เราได้ มียาตัวโน้นมียาตัวนี้กินและดีเพื่อที่จะอยู่บนโลกนี้นานขึ้นแต่จริงๆแล้วเป้าหมายของคริสตชนที่แท้จริงคือการกลับไปอยู่กับพระครับ พระเยซูเจ้าเคยเสด็จมาครั้งหนึ่งแล้วตอนที่ประกาศก ในภาพพันธสัญญาเดิมได้ทำนายเอาไว้ว่าจะมีพระเมสสิยาเสด็จมาบังเกิดก็คือพระเยซูเจ้านั่นเองเกิดมาที่ถ้ำเลี้ยงสัตว์เมืองเบธเลเฮม และก็ได้ออกเทศนาสั่งสอนและก็ได้ไถ่บาปเราโดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและได้กลับคืนพระชนมชีพ และพระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับเราไว้ว่า เราอยู่กับพระองค์พระองค์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งและเมื่อถึงวันนั้นเราจะได้อยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดร วันสิ้นโลกไม่ได้เป็นเรื่องที่เราต้องกลัว แต่เราควรยินดีด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าเราจะได้อยู่กับพระ ในสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวบนโลกนี้ เป็นสิ่งที่จำเป็นเราควรมีความหวังที่จะ กลับไปอยู่กับพระองค์ และในการเตรียมตัวของเรานั้นเราทำอย่างไรได้บ้าง ผมจะหยิบยก คำเทศนาสั่งสอนของพระเยซูเจ้าอาจารย์ของเรา มาบอกกับพี่น้องให้ได้ฟังนะครับเป็นบทบัญญัติแห่งความรักครับ ตามที่เรารู้กันบทบัญญัติในข้อแรกคือการรักพระเป็นเจ้า สุดจิตสุดใจสุดสติปัญญาของเรา การรักพระเป็นเจ้าของนั้นเรามีความสนิทสัมพันธ์กับพระองค์มากแค่ไหนเรารักพระองค์มากแค่ไหนยิ่งเรารักพระองค์เรายิ่งอยากที่จะรู้จักพระองค์และเรารู้จักพระองค์เราก็ยิ่งรักพระองค์ เข้าไปอีก เราสวดภาวนาเป็นประจำไหมเราเข้าวัดเป็นประจำไหม เราได้แก้บาปรับศีลบ่อยแค่ไหน พระเป็นเจ้าไม่ได้พอพระทัยให้เราภาวนาตะบี้ตะบันภาวนาสวดเยอะยิ่งสวดเยอะยิ่งจะ พบพระองค์ยิ่งสวดเยอะยิ่งได้อยู่สวรรค์ชั้นนี้ชั้นนี้ยิ่งสวดเยอะพระองค์ยิ่งพอพระทัยยิ่งมีกำลังมากขึ้นไม่ใช่ครับ แต่พระองค์ต้องการการภาวนาจากจิตใจของเรา การภาวนาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นรูปแบบแพทเทิร์นเหมือนที่เราภาวนาอยู่เป็นประจำ แต่การภาวนาที่แท้จริงคือการพูดคุยกับพระเป็นเจ้านั่นเองเราควรที่จะพบปะพูดคุยกับพระเป็นเจ้าทุกๆวัน บางทีอาจจะเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็ถวาย คำภาวนาแด่พระเป็นเจ้าได้ว่าวันนี้ลูกเหนื่อยเหลือเกินพระองค์โปรดประทับอยู่กับลูกด้วยนี่คือการภาวนาแล้วหรือว่าเรามีความสุขเราไปกินเลี้ยงกับครอบครัวได้เจอเพื่อนๆได้เล่นกีฬากับเพื่อนได้พบปะเพื่อนๆ หรือว่าได้ทำอะไรกับคนรักมีช่วงเวลาที่ดีกับคนรัก เราก็ถวายช่วงเวลาดีๆนี้แด่พระองค์ก็เป็นการภาวนาเช่นเดียวกัน และประการที่2ก็คือการรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเองไม่ใช่แค่ว่าเรารักพระเป็นเจ้าเท่านั้นแต่เราต้องรักเพื่อนมนุษย์ด้วยและรักเพื่อนมนุษย์เหมือนที่เรารักพระเป็นเจ้า รักเพื่อนมนุษย์เหมือนที่เราได้รักตัวเอง นะครับ ไม่ใช่ว่าเรา จะต้องการที่จะเข้าสวรรค์เมื่อวันสิ้นพิภพมาถึงเราจะเป็นคนเดียวที่เราเข้าสวรรค์ไม่ใช่ครับเราต้องพาคนอื่นไปสวรรค์กับเราด้วยเพราะสวรรค์นั้น ทุกคนก็ใฝ่ฝันรอคอยที่อยากไปสวรรค์นั้น ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นั้นมีหลายวิธีมาก ในการรักเมตตาให้อภัยคนอื่นและยิ่งในสถานการณ์โควิดณปัจจุบันนี้ ยิ่งเป็นโอกาสที่ดีให้กับเราได้หยิบ ยื่นมือให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นๆเช่นเดียวกัน คนที่ขาดแคลน คนที่เขาไม่ค่อยมีเหมือนเราเราได้ช่วยเหลือเขามากน้อยแค่ไหน หรือว่าคนที่เราไม่ชอบเราได้ให้อภัยเขาไหม สิ่งนี้ผมคิดว่าพระเป็นเจ้าคงต้องการจากเรา และเมื่อวันที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาครั้งที่สองนั้นเราจะได้พูดอย่างเต็มปากว่าเราพร้อมที่จะจากโลกนี้ไปแล้วเพื่อที่จะไปอยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดร สวรรค์เป็นภาพที่สวยงาม นรกไม่ใช่ดูแย่เสมอไปนะครับบางทีนรกเราอยู่ในสังคมไทยเราคิดว่าภาพของนรกเป็นภาพที่เป็นไฟ มีกระทะทองแดงภาพสวรรค์เป็นภาพที่อยู่ข้างบนและมีชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4มีเทวดาเต็มไปหมดมีที่สีขาวยิ่งสูงก็ยิ่งเป็นสวรรค์ ที่มีแต่ความสุขสบายแต่ผมอยากสรุปอย่างนี้ว่าสวรรค์คือที่ที่มีพระเจ้าและนรกเป็นที่ที่ไม่มีพระเจ้า เพราะฉะนั้นแล้ว การกระทำของเราในปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญการรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูเจ้าอีกครั้งหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญให้เรารอคอยด้วยความหวัง โดยการหยิบยื่นความรักให้กับเพื่อนมนุษย์ และก็เช่นเดียวกัน เราต้องสวดภาวนาขอพรพระให้เรามีความเชื่อ เข้มแข็ง ศรัทธาและรักพระองค์สุดจิตสุดใจครับ
ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรายการ วันอาทิตย์คิดถึงพระ ได้ทุกวันเสาร์เวลา 18:30 น.ที่ช่องทาง Facebook และ YouTube บ้านเณรใหญ่แสงธรรม รวมถึงเนื้อหาดีๆ ผ่านทางช่องนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ